สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับจะมาสอนหาเงินเข้า wallet ฟรีนะครับสามร้อยสิบเอ็ด บาทนะได้รับเงินมาวันนี้เลยนะวันที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบเก้านาฬิกาแปดนาทีเมื่อ หนึ่ง ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับแล้วก็ในคลิปนี้จะมาแจกซองอั่งเปาด้วยนะครับใครที่สนใจหาเงินออนไลน์เดี๋ยวที่เราไม่ต้องลงทุนนะครับแค่เราเล่นเกมแล้วก็ทำภารกิจนะครับก็สามารถที่จะหาเงินแล้วก็ถอนเงินได้จริงนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมในส่วนคลิปนี้กันเลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ ANC Studio นะครับ ในส่วนของคลิปวิดีโอนี้นะครับ เราจะมาสอนวิธีการหาเงินนะครับ แล้วก็มาอัปเดตในส่วนของแอปในการหาเงินฟรีด้วยการเล่นเกมได้เงินจริงนะครับ ซึ่งนะครับในส่วนของเกมนี้นะครับ ตอนนี้นะก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะกลับมาในส่วน Google Play Store นะครับ แต่ว่ามันมีไฟล์ เอ พี เค แหละ แต่ว่าผมไม่กล้าที่จะนำมาให้กับเพื่อนๆดาวน์โหลดเนาะ ซึ่งผมก็เลยนะมาแนะนำแล้วก็มาบอกต่อสำหรับคนที่ มีแอปนี้อยู่แล้วนะครับ ว่าตอนนี้นะแอปนี้ก็ยังสามารถที่จะสร้างรายได้เหมือนเดิมนะครับ แอปนี้มีชื่อว่าแอป Crazy Hero นะครับ แล้วก็ในส่วนคลิปนี้นะครับที่เราได้ทำการถอนเงินมาวันนี้อยู่ด้วยกัน สามร้อย เท่าไหร่นะ สามร้อยสิบเอ็ด บาทนะครับ เราก็จะนำเงินส่วนหนึ่งในส่วนนี้นะครับ มาแจกเป็นซองอั่งเปาให้กับเพื่อนๆนะครับ ฉะนั้นก็ใครที่ดูคลิปนี้แล้ว แล้วก็รับอั่งเปาแล้วฝากกดไลค์ฝากกดแชร์กันด้วยนะครับ แล้วก็ใครที่จะคอมเมนต์อะไรก็คอมเมนต์กันได้เลยนะครับ คอมเมนต์ดีๆเนาะ พูดจาดีๆทุกคนนะ ก็มีบาง คอมเมนต์ที่พูดจาไม่ดีผมก็แบนไปเลยนะครับในส่วนนี้เนาะ โอเคทุกคนนะครับผมนะก็เดี๋ยวเรานะมาดูนะในส่วนของการหาเงินกันนะครับ การหาเงินที่ผมได้รับการถอนเงินครั้งนี้อยู่ด้วยกัน สามร้อยสิบเอ็ด บาทนั้นมาจากการที่สะสมเหรียญตรงนี้นะ เหรียญ หนึ่งหมื่น เหรียญเท่ากับอยู่ที่ สิบ บาท สามารถถอนได้ขั้นต่ำอยู่ที่ สิบ บาทของแอปพลิเคชัน Crazy Hero นะครับ เหรียญตรงนี้มาหาหาจากไหนนะครับ ก็คือหาจากการที่เราเล่นเกมนะครับ แล้วก็ จากการที่เราทำภารกิจนะก็คือภารกิจตรงนี้ด้วยเนาะ นี่ทุกคนนั่นก็คือจะมีเหรียญ เจ็ดสิบหก เหรียญ สามสิบ เหรียญนะครับ อ่า แล้วก็อันนี้คือเป็นเงินสีเขียว ยี่สิบเอ็ด บาท สามสิบ บาท สิบแปด บาท ก็ ทั้งสองเหรียญ แล้วก็ทั้งทั้งสองอันก็คือทั้งเหรียญแล้วก็เงินสีเขียวนี้สามารถถอนเงินได้จริงหมดเลยนะครับผมนะ อ่า อันนี้คือผมทำคิวงานสำเร็จแล้วทุกคนนะ คิวงานนี้ก็คือผมเล่นเกมไปผ่าน สิบ ด่าน แล้วก็ดูวิดีโอไป สิบ วิดีโอเนาะ ซึ่งถ้าผมกดตรงนี้นะ มันจะลัดคิวได้จาก สองร้อยยี่สิบเก้า จะเหลือนะครับประมาณ อ่า สองร้อยสิบหก นะ เดี๋ยวผมจะลองตัดคิวนี่ทุกคนนะ อ่า สองร้อยสิบสาม ทุกคนนะ อ่า ก็คือมันลัดคิวไปแล้วเมื่อกี้นะครับ นี่ทุกคนนะ ก็ตอนนี้อยู่ที่ สองร้อยสิบสาม นะครับ เราต้องทำภารกิจอันนี้นะทุกวันเนาะ ให้เหลือจนถึง ห้าสิบ นะ ก็คือตรงนี้เป็น ห้าสิบ นะ เราถึงจะได้รับการถอนเงินนะครับ โอเคนะ ต่อมาก็คือเป็นในส่วนของเงินสีเหลืองแบบของเมื่อกี้เลยเนาะ เราจะพาทุกคนมาเล่นเกมนะครับ อ่า เล่นเกมไป เกมนี้ก็คือว่าทำยังก็ได้นะครับให้ monster ตรงนี้นะครับเสียชีวิตเนาะ แล้วก็อ่าแบบนี้เลยทุกคนนี่นะ ปล่อยทิ้งไว้แบบนี้ทุกคนปาร์ตทุกคนอ่าพอ monster เสียชีวิตไปนะ เราก็จะได้รับในส่งเหรียญเข้ามานะครับ ในส่วนของภารกิจครั้งนี้ ด่านครั้งนี้ผมได้รับมาอยู่ที่ แปด เหรียญด้วยกันนะครับ แล้วก็จะได้รับเงินที่ สิบ บาทจุดสองสตางค์แต่ถ้าเรากดตรงนี้นะ เราจะได้รับเป็นเงินสีเขียวแค่ สองจุดศูนย์สี่ แล้วก็เหรียญสีสีเหลืองก็ไม่รับเลย ฉะนั้นก็ถ้าเราจะรับก็ต้องกดคำว่ารับ แล้วก็ดูวิดีโอไปหนึ่งวิดีโอนะครับ ทุกครั้งเลยนะ ให้เรากดตรงนี้แล้วก็ดูวิดีโอไปหนึ่งวิดีโอให้เสร็จสิ้นกันนะครับ โอเคทุกคนนะครับ ก็ได้รับมาอยู่ที่ สิบ บาทจุดสองสตางค์แล้วก็ แปด เหรียญด้วยกันนะครับ นี่คือการหาเหรียญแล้วก็การหาเงินสีเขียวจากการเล่นเกมนะครับ ต่อมาก็เป็นในส่วนของภารกิจตรงนี้นะครับ ภารกิจตรงนี้ก็คือว่าเราต้องเล่นไป สิบ เกมต่อวัน แล้วก็ดูวิดีโอไป สิบ วิดีโอ แล้วก็เชิญเพื่อนไป สาม คน เราถึงจะทำภารกิจตรงนี้สำเร็จนะครับ ตอนนี้ก็ทำสำเร็จแล้ว จะได้รับอยู่ที่ สามพัน เหรียญนะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ นี่ทุกคนนะ พรุ่งนี้ก็มาทำต่อนะ ตอนนี้ก็กลายเป็น แปดพันห้าร้อย แล้วนะครับ ถอนขั้นต่ำอยู่ที่ หนึ่งหมื่น เหรียญนะครับ ต้องหาอีกประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญด้วยกันนะครับ แล้วก็ภารกิจรายวันตรงนี้นะครับก็คือเวลาออนไลน์ ซึ่งผมออนไลน์ไปแล้ว สามสิบ นาที รับไปอยู่ที่ สิบแปด บาทจุดยี่สิบเจ็ด สตางค์นะครับ แบบนี้เลยทุกคนนะ ต่อมาก็คือเป็นการเล่นเกมให้ครบ สามสิบ ด่าน เราถึงจะได้อยู่ที่ สามสิบ บาทจุดสี่สิบหก สตางค์เนาะ แล้วก็ตรงนี้คือเป็นในส่วนของงานโต้ตอบนะครับ งานโต้ตอบจะอยู่ตรงนี้ทุกคนนะที่มันเขียนว่า ยี่สิบห้า เหรียญนะครับ กดเข้าไปเลยนะ เราทำงานโต้ตอบด้วยการอยู่ในหน้านี้เฉยๆนะ ประมาณ หนึ่ง นาที เราก็จะทำภารกิจสำเร็จนับหนึ่งงานเนาะ ซึ่งเราต้องทำทั้งหมดอยู่ด้วยกัน ห้า งานด้วยกันนะครับ เดี๋ยวมาดูงานนี้เนาะ ถ้าเราเช็คว่าเราจะทำสำเร็จหรือยังก็กดที่กากบาทนะ ก็จะขึ้นแบบนี้ให้มันเต็มหลอดนะ เราถึงจะได้ ยี่สิบห้า เหรียญด้วยกันนะครับ กดคำว่าทำงานต่อไปแล้วก็อยู่ที่หน้านี้ให้ครบหนึ่งนาทีกันนะครับ เมื่อเราอยู่จนครบหนึ่งนาทีแล้วก็กดกากบาทปิดไปนะครับ แล้วก็จะได้อยู่ที่ ยี่สิบห้า เหรียญนะครับ ต่อมาเราก็ทำต่อนะครับ ให้ครบ ห้า ครั้งด้วยกันนะครับ เมื่อกี้ก็ทำไปแล้วหนึ่งครั้งนี่ทุกคนนะ ทำไปอีก ห้า ครั้งด้วยกันเนาะ ส่วนตรงนี้คือการดูวิดีโอให้เรากดตรงนี้ไปนะครับ จะมีวิดีโอเด้งเข้ามาแล้วก็ดูวิดีโอให้จบ เราก็จะได้อยู่ที่ครั้งละ สามสิบ เหรียญกันนะครับ ก็กดเข้าไปเลยแล้วก็ดูวิดีโอให้จบนะครับ เมื่อเราดูวิดีโอจนจบแล้วก็ให้เรากดกากบาทปิดไปนะครับ เราก็จะได้นะครับในส่งเหรียญอยู่ที่ สามสิบ เหรียญแล้วก็นะครับสามารถกดได้ต่อหลังจากที่ผ่านไป สอง นาทีด้วยกันนะครับผมนะ ต่อมาก็คือเป็นในส่วนของการแนะนำหรือการโปรโมทนะครับ แต่ว่าตอนนี้นะครับในส่วนของแอปพลิเคชัน อ่า crazy hero นะในส่วนตรงนี้คือยังยังไม่มาในส่วนของอ่า App Store นะเออไม่ใช่ Google Play Store เนาะอ่าเขาเอาออกนะครับก็รอให้ทางแอปเขาอัปเดตมาใหม่นะครับถ้าเราสามารถที่จะเชิญได้ถ้าหากว่าวันข้างหน้าเนาะแอปมามันโผล่มาใหม่ในส่วนของ Google Play Store ถ้าเราสามารถเชิญได้แล้วก็ คนที่เราเชิญนะทำตามสี่ข้อนี้นะครับเราก็จะได้อยู่ที่ สิบสอง บาทนะแล้วก็ สามพันห้าร้อย คะแนนด้วยกันตรงนี้นะครับผมนะโอเคประมาณนี้กันเลยนะครับผมนะก็นะถ้าเกิดว่าใครนะสนใจนะในส่วนของแอปนี้นะเราต้องรอก่อนให้แอปมามานะในส่วนของ Google Play Store เนาะส่วนใครที่เล่นอยู่นะครับสะสมเหรียญต่อไปได้เลยนะแล้วก็ถอนเงินได้เลยเนาะก็ในส่วนปีนี้นะก็ใช้เวลา ประมาณหกชั่วโมงได้เนาะเงินถึงเข้ามาเนาะผมก็ถอนวันนี้แหละถอนวันนี้เงินก็เข้าวันนี้เลยนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวเราน่าจะไปสร้างซองอั่งเปาแล้วก็มาแจกกับเพื่อนๆกันต่อเนาะสำหรับคนที่ดูในคลิปนี้เนาะแล้วก็น่าฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ส่งคลิปวิดีโอนี้กันด้วยนะครับ และตอนนี้อั่งเปาก็ทำการสร้างซองเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะคัดลอกเลยแล้วก็ จากนั้นก็นะเดี๋ยวเราน่าจะพาทุกคนนะไปดูวิธีการรับซองอั่งเปานะมาที่ช่อง ANC Studio กันก่อนเลยนะครับ หลังจากที่เรามาที่ช่องของ ANC Studio แล้วนะครับให้เรามาที่คำว่าลิงก์ตรงนี้นะครับแล้วก็ให้เราไปที่เว็บไซต์กรอกโค้ดอั่งเปานะครับตรงนี้เนาะซึ่งโค้ดอั่งเปาในส่วนคลิปวิดีโอนี้นะครับผมนะก็ใส่ตามนี้เลยนะครับผมนะก็คือตัว C ตัวพิมพ์เล็กนะแล้วก็ H ตัวพิมพ์เล็ก ห้าสองสี่หนึ่ง นะครับผมนะ C H ห้าสองสี่หนึ่ง นะครับแล้วก็ให้เรากดคำว่า Search กันเลยนะครับ ถ้าหากว่ารหัสถูกต้องนะครับก็จะมาที่ซองอั่งเปาให้เราใส่เบอร์ True Money Wallet ของเรานะครับจากนั้นก็ให้เรารีบกดตกลงไปเลยเพราะว่าซองนี้มีจำนวนจำกัดเนาะใครไม่ทันก็ค่อยมารับวันใหม่นะครับผมนะเพราะว่ามีการแจกต่ออินชาอัลลอฮ์นะส่วนใครที่รับแล้วในส่วนของคลิปนี้นะครับผมนะก็ยินดีด้วยนะครับวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ